โอ้โหพี่ ชุดห่วยว่ะ นี่ฟอร์มตกปะเนี่ย จิตใจวอกแวกอะดิ
มึงเคยอกหักปะ
ไม่เคยนะพี่ เคยแต่แห้วอะจีบไม่ติดอะไรเงี้ย แล้วคนอกหักเป็นไงอะ มันต้องกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร้องไห้กลางสายฝนแล้วก็ ฟังเพลงเศร้าอะไรพวกนี้ปะแบบใน เอ็ม วี อะ ตอนอกหักพี่เป็นปะ
ครบสูตรเลยว่ะ
เฮ้ยงั้นพี่ก็ต้องเคยเปิดฝักบัวร้องไห้ดิใช่ปะ
ไว้มึงอกหักแต่มึงก็รู้เองอะ
เอาหน่าพี่ เดี๋ยวสักวันอะมันก็หายเองแหละ
ขอบใจว่ะ
เออพี่พี่ภูอะแฟนเก่าพี่ใช่ปะ
ไปสืบมาได้ไงอะ
ไม่เห็นยากเลย ระดับผมแล้วนะ ก็ว่าแล้วเชียร์ ทำไมยังตัดใจไม่ได้ ก็เล่นเจอกันบ่อยขนาดเนี้ย ตัดใจยากชัวร์
งี้มึงก็รู้แล้วดิว่า
อืม รู้แล้ว
รู้แล้วนะ
ขอดีๆนะ
ลงนะ